สิ่งที่มันน่าตกใจเนี่ยไม่ใช่เสี่ยที่มีการปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหดแต่เป็นสิ่งที่อยู่ในมือถือของเขา เพราะว่าเขามีแอปพลิเคชันสามารถที่จะรู้ข้อมูลส่วนบุคคลของทุกคนได้
อืม
และรู้ไหมว่ามีการปล่อยขายด้วยนะฮะนี่แหละสิ่งที่ต้องขยายผลต่อไปว่าเขาไปเอาข้อมูลเหล่านี้มาได้ไง
อ้าว
แต่มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเพราะว่าตำรวจเนี่ยมีการไปสืบทราบมาและไปจับกุมผู้ต้องหารายนี้เสื้อสีแดงก็คือนายเจริญเหล่าวีรกุลอายุ สามสิบเจ็ด ปีครับถูกตำรวจจับเนี่ยที่นครศรีธรรมราชพร้อมกับของกลางเป็นโทรศัพท์ สาม เครื่องแท็บเล็ตอีกหนึ่งเครื่องโฉนดที่ดินอีกเพียบเลยนะฮะและก็พวกหนังสือรับรองการหาประโยชน์สัญญาการกู้ยืมเงินรถยนต์ปืนสมุดจดรายการหวยใต้ดินด้วยทีนี้เนี่ยจากการสอบถามนายเจริญเนี่ยเจ้าตัวยอมรับครับบอกว่าเขามีการปล่อยเงินกู้ให้กับชาวบ้านคิดดอกเบี้ยเนี่ยร้อยละแปดต่อสัปดาห์นะฮะสำหรับลูกค้าทั่วไปส่วนร้อยละเจ็ดต่อสัปดาห์เนี่ยสำหรับลูกค้าที่รู้จักกันอ่ะลดให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเขาบอกว่าเขาทำแบบนี้เนี่ยมานานกว่า สอง ปีแล้ว ในขณะเดียวกันครับพลตำรวจตรีภูมิพัฒน์นะฮะผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีห้าบอกนะฮะบอกว่านายเจริญเนี่ยมีแอปเอาไว้เช็คข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งในแอปนี้เนี่ยมันจะมีข้อมูลทั้งชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนสำเนารายการจดทะเบียนรถจักรยานยนต์ด้วยคุณผู้ชม
เฮ้ย
ซึ่ง
มี
เดี๋ยวก่อนไปเอา
แอปอะไรอ่ะ
ไปเอามาจากไหนไอแอปนี้เนี่ย
นั่นสิคะ แล้วถ้าเป็นแอปเนี่ยคือเท่ากับว่าให้ดาวน์โหลดได้เหรอ
นั่นสิฮะและใคร
เขามีคนเดียวหรือเปล่า
และใครคนอื่นก็ดาวน์โหลดได้หรือเปล่าหรือยังไง
แล้วข้อมูลการจดทะเบียนรถจักรยานยนต์ อันนี้ที่ที่ขอเน้นตรงเนี้ย เพราะ
นั่นสิ
มาจากข้อมูลนี้มาจากถ้าภาครัฐจะมีจุดนี้คือต้องเป็นกรมขนส่งนะ
ใช่
ถูกไหม
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องมีการขยายผลเพิ่มเติมต่อไปว่าแอปนี้เนี่ยมันคือแอปอะไรกันแน่และทำไมมันถึงมีข้อมูลเหล่านี้และจากข้อมูลจากการสอบถามนายเจริญเนี่ยบอกว่าเขามีการขายข้อมูลครั้งละห้าร้อยบาทด้วยนะฮะ
อื้อหือ
ขายให้กับคนอื่นนี่เป็นต้นตอของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไหมที่รู้ข้อมูลของเราและเอาไปหลอกเงินเราอีกที่หนึ่งทีนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับตำรวจหลังจากจับกุมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการไปขยายผลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย
ใช
PDPA จะมีการไปตรวจสอบขยายผลเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะฮะและก็แหล่งข้อมูลที่รั่วไหลออกมาเพื่อเป็นการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนทุกคนด้วย